ให้ตาย
หรืออาจจะมองท่านคนต่อไปท่านจร
หืม
<laughs>
โอ
ชายผู้เป็น
้
ทำไมเลย
หัวหน้า พาผู้ทำความสะอาด
ตำแหน่ง ผู้อาวุโส
โห
ในการรักษาความสะอาดและระเบียบเรียบร้อยของไฟ
อ่ะ
ตำ
คลับ
หัวหน้า
โอ
ตำแหน่ง
หรือ
อะไรนะ
ใหญ่โต
เรียกสั้นๆว่า
้
เยลโล่
หัวหน้าภารโรงเนี่ย
หัวหน้าพานโรงเลยเหรอ
ใช่จ้ะเพราะ
ใช่
ให้ตายยิ่งใหญ่ชะมัด
เขาชกข้าชนะน่ะ
โอ
เออ
้
ให้ตายสิ
ข้าดีใจที่ข้าหาหัวหน้าภารโรงคนใหม่ได้แล้ว
<laughs>
ข้าลาออก
อ้าวลาออกทำไมล่ะ
ข้าเย้าท่าน อาจจะลาออกมาพักแป๊บนึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวข้าชกไม่ได้
อ๋อ อ๋อออกมาแบบว่ารักษาตัวเผื่อแบบว่าขึ้นชกไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมะ
ทั้งท่านข้าก็ไม่แน่ใจ ข้ารู้สึกไส้แห้งเหลือเกินแต่ตอนนี้ ไปเป็นภารโรงด้วยซ้ำ
อ่ะ
ดีนะข้ากับท่านจอยไม่กินฝุ่นในไฟ